บางหันรถคันนั้นออกไป
ทั้งมันมืดเนาะแม่เนาะมันมืดนำ
มันมืดนั่นล่ะโอ้ย
เหยียบให้เพิ่นออกซะก่อนเหยียบ
อันตราย
บ่ได้ล่ำเด้อ
อันนี้บ้านอยู่ตั้งไกลขี่รถมา
ข้อยอยู่บ้านวังแสง
ป้าขี่มอไซค์มาติแม่
ข้อยอยู่บ้านห้วยไผ่นนทมี ข้อยขี่มอไซค์มาผู้เดียว
หลีกทางเด้อ หลีกทางหลีกทาง
มีแต่ปลาเหี่ยวมาได้
ไว้ใจบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยรถ ตั้งเทียหาเบรกบ่อยู่หานี่ เพิ่นย่านแต่บ่ได้ปูสาดหม่องรถจอดพี่น้อง หลีกทางก่อนเด้อพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องเอ้ย มันนั่งมืดอันตราย แตกบึ้มเลยพี่น้องเอ้ย รถออก แม่ แม่มันอยู่ซื่อตู้ลำโพงเด้อแม่เด้อ ผู้ใดหัวใจบ่อันนี้กัน อย่าไปผูกใกล้ตู้ลำโพงเด้อแม่ มันดังอยู่ได้แม่ตู้ลำโพง ผู้ใดหัวใจบ่อันนี้อย่าไปปูซื้อตู้ลำโพงเด้อแม่เด้อ
เอาก็ยังเขาไม่มีทางเข้าไปเขาก็เหยียบไปเด้อสารผู้ใดก็ตามแล้ว เขามาปูจะเล่นกูล่ะ
<laughs> พี่น้องมีแต่คุณยายมาปูสาดแต่เว้นๆเลย
บ่แม่นว่าอาบมาน้ำอยู่มาลำมาหอด
อาบน้ำไปละแม่
มาจ้า
กิน
บ่ได้กินข้าว บ่อาบ บ่จะมากินข้าวนาจ้า
จ้า
ซื้อเลย
ซื้อเลยแม่นบ่แม่
นี่ไหนบ่แม่ค่ะบ่มีเลยค่ะ
แม่ค้าอยู่ทางพุ่นได้แม่
เขาจะใส่มา
แม่ค้าแม่นแม่ค้าเพิ่นอยู่ฝั่งทางนั้น
นั่นแล้วเขาจะใส่
อยู่หน้าบ้านเจ้าภาพทางพุ่น ทางให้ร้านค้าร้านหยังเพิ่นให้ไปขายทางพุ่น
โอ้ยนี่ก็สาดไว้ เจ้าไปพุ่นน่ะเพิ่นบ่อยากร้านค้าเป็นแถวอยู่
เอาล่ะคนขายอยู่พุ่นขายอยู่ไหน
เอาหยังไฟหลอด
นี่ยังเจ้าภาพ
อยู่หน้าบ้านเจ้าภาพ
เจ้า
มาละ
ขายเต็ม
จ้า อยู่ฝั่งทางพุ่นแม่ อยู่ทางหน้าบ้านเจ้าภาพ
มีทุกอย่าง พวกกับมาทางเก่าพุ่นบ่มี มันมีทางหรอกก็มี
หน้าบ้านแม่ แม่ หน้าบ้านเจ้าภาพเพิ่นแล้ว อันนี้หลังบ้านเพิ่นเด้แม่
นี่หลังบ้านเพิ่นนะ
จ้า
นี่ที่เพิ่นเบิด
จ้า พื้นที่เพิ่นหมดแม่ นี่ทางแม่นเพิ่นรวย นี่ทางนี่หลังบ้านเพิ่น
ผู้นี้ลำโพง ผู้นี้ลำโพง ผู้ลำโพง
คันเข้าไปในอะปวดเยี่ยวก็ออกมายากเด้พ่อ
แม่น ออกยาก
หม่องนี้พอดีเลยแม่
นี่มันก็เห็นแล้ว
แม่น เฮาอยู่สูงส่ำเด้หม่องนี้ แม่น
ใกล้ มันใกล้หลาย เห็นอยู่ แต่อยู่ใกล้
แม่น
เดี๋ยวนี้
อยู่นี่เหลียวเห็นหมด อยู่ใกล้หลายก็สิได้แหงนแต่ จ้า แล้วแต่ผู้มักดอกว่าแม่ จ้า เอาเลย แล้วแต่ผู้มัก กำลังมาแล้วพี่น้อง บ่มีน้ำดอกพ่อ บ่มีน้ำ แห้งคอลออยู่พ่อ น้ำบ่มี
เอานี่ซั่น
นั่งเลย
ใส่ห้องเจ้าอยู่หม่องใดไอ้สาเจ้า
ฉันเป็นหมอลำ <laughs> พ่อนั่งโลด
อยากมาเบิ่งได้นี่ก็
จ้า นั่งเลย นั่งเลย นี่เด้ นี่เด้ ปู
นั่งได้สั่งหมอลำ
นี่เด้พ่อ ปูโลด จ้า ปูมันเลย โอ้ย บ่ล่ะพ่อ นางเอกเพิ่นผู้งาม
เป็นตัวตลก คันเป็นตัวตลกก็สิจกเงินให้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ข่อยมักตัวตลกแน่ หมอลำเขาบ่มักหรอก โอ้ย
จักหน่อยฟ้าวปูรถพ่อ จักหน่อยมีหม่องนั่งเพิ่นสิลังมาหลายนี่
อันมีจักคนละหมอลำเฮาพอ
ไป หลัก 300 พุ้นแล้วพ่อ หลักสามพุ้นเด้
เขาพากันกินได้ ได้กินคนละเทื่อสิ
กินข้าวพร้อมกันละพ่อ แต่ว่าเพิ่นตักไปไว้
อุ๋งอิ๋งมาบ่
อุ๋งอิ๋งมาแล้ว อยู่หลังเวที จ้า
เพิ่นสิบอกเลขตัวใดเนาะ
จักเด้อล่ะพ่อ เฮ้ย ฉันก็บ่รู้ พ่อก็แนมเบิ่งเอาในคลิปในหยังนี่ล่ะ นางก็สิเว้าในคลิปในหยัง ซุมถ่ายคลิปเพิ่นก็สิถ่ายลงคลิปดอก เวทีเฮา ต่อไฟต่ออีหยัง ดึงคานไฟขึ้น เหลือแผนกไฟ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง รถเฮาคันใดแล้วๆ เพิ่นก็ทยอยออกไป คันใดบ่ทันแล้วก็ยังจอดอยู่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง